สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้Jadekavin Insight นะครับมีคำแนะนำในการผ่อนรถยนต์ในช่วงโควิด ถ้าเราผ่อนรถยนต์ไม่ไหวในช่วงโควิดต้องทำยังไงบ้าง ก่อนไปรับชมคลิปช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง Jadekavin Insight ด้วยครับ ผมขอแยกประเด็นเป็น 2 เรื่องแบบนี้นะครับ อย่างแรกคือเราต้องดูก่อนนะครับว่าเรามีศักยภาพหรือมีความสามารถในการผ่อนรถคันนั้นอยู่บ้างหรือเปล่า ถ้าเรามีศักยภาพหรือสามารถยังผ่อนรถได้อยู่ ผมให้ช้อยอีก 2 ข้อครับ ข้อที่ 1 ให้ติดต่อไฟแนนซ์นะครับว่าตอนนี้เป็นช่วงโควิด ทางเราเองเนี่ยอยากได้มาตรการเยียวยา ซึ่งมาตรการเยียวยามีอยู่ 2 ประเภทนะครับ ประเภทแรกคือเราผ่อนแค่ดอกเบี้ยก่อน เงินต้นเราขอหยุดการชำระเงินต้น ส่วนที่ 2 คือเราไม่สามารถผ่อนได้เลย แต่ยังอยากใช้รถคันนี้อยู่ เราจะคุยกับไฟแนนซ์ว่าเราขอหยุดชำระทั้งดอกเบี้ยและเงินต้น การหยุดชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย หรือการหยุดชำระเงินต้น ผ่อนชำระเฉพาะดอกเบี้ยอย่างเดียวนะครับ ขึ้นอยู่กับไฟแนนซ์แต่ละที่ ซึ่งตอนนี้มีมาตรการของทางรัฐบาลนะครับ ออกมาเยียวยาให้ประชาชนที่ไม่สามารถมีกำลังผ่อนได้ ก็จะผ่อนเฉพาะดอกเบี้ยหรือไม่ผ่อนเลย 2. เราไม่สามารถมีศักยภาพหรือมีความสามารถในการผ่อนรถคันนั้นอีกแล้ว ข้อนี้เราจะมาลงรายละเอียดแบบนี้ครับ 1. คือเราติดต่อไฟแนนซ์นะครับเพื่อคืนรถ การคืนรถเนี่ยมีกฎง่ายๆ คือ เราต้องไม่หยุดการส่งเงินผ่อนไม่เกิน 90 วัน หมายความว่าเราชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยมาโดยตลอด สมมุติว่าเดือนที่แล้วเดือนกรกฎาเราไม่ได้ชำระเลย 1 เดือน หรือเดือนนี้เราก็ไม่ได้ชำระด้วย ถือว่าเป็น 60 วันนะครับ เราสามารถนำรถไปคืนไฟแนนซ์ได้ โดยที่ผมจะแนะนำว่าเราจะต้องนำรถไปคืน แล้วก็ทำหนังสือขอคืนรถเพื่อหยุดการชำระทั้งเงินต้นและดอกเบี้ย จะให้ดีนะครับ ผมแนะนำให้ทุกคนลงบันทึกประจำวันไปด้วย ในบันทึกประจำวันก็จะลงบอกว่าเราได้นำรถไปคืนนำกุญแจไปคืนนำสัญญาไฟแนนซ์ไปด้วยนะครับ แล้วก็ลงบันทึกประจำว่าเราได้คืนกับไฟแนนซ์เมื่อวันที่เท่าไหร่ สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับ เวลาที่เรานำรถไปคืนทางไฟแนนซ์เนี่ย ไฟแนนซ์ต้องออกหนังสือรับรถคืนกับเราด้วยนะครับ 2. ทางไฟแนนซ์หรือสถาบันทางการเงินนะครับ จะต้องไม่มีหนังสือยกเลิกสัญญากับเรา หมายความว่าการที่เราจะนำรถไปคืนกับทางไฟแนนซ์หรือสถาบันการเงินเนี่ยเราในฐานะลูกค้าจะต้องเป็นคนไปคืนก่อนที่เขาจะออกหนังสือยกเลิกสัญญาถึงเรา ถ้าไฟแนนซ์ออกหนังสือยกเลิกสัญญาถึงเราแล้วเนี่ยถือว่าเราเสียเปรียบนะครับ เราคืนก่อนได้เปรียบครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ หลังจากที่เรานำรถไปคืนทางไฟแนนซ์แล้วได้หนังสือรับรถคืนแล้ว ข้อดีก็คือผู้ค้ำประกันจะไม่ต้องมาร่วมรับผิดชอบกับเราด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีนะครับ อีกวิธีหนึ่งคือการเปลี่ยนโอนสัญญาไฟแนนซ์เช่น เราขายให้กับทางลูกค้าหรือกับทางเต็นท์หมายความว่าเราหาผู้มารับสัญญาต่อจากเรา ผ่อนต่อจากเรา ผมยกตัวอย่างนี้นะครับ สมมุติรถเราซื้อมาราคา 1 ล้านบาทนะครับ แล้วเราผ่อนไปแล้ว 500,000 บาท เรายังเหลือเงิน 500,000 บาทที่ต้องผ่อนกับไฟแนนซ์ถูกต้องไหมครับ เงิน 500,000 บาทที่เราจ่ายไปแล้วกับทางไฟแนนซ์เนี่ยเราอาจจะขายต่อให้กับทางเต็นท์หรือทางลูกค้าที่มาซื้อรถต่อจากเรา ในราคาที่เราตกลงกัน เช่น ผมผ่อนไปแล้ว ผมดาวน์ไปแล้วเนี่ย500,000 บาท ผมอาจจะขอทางเต็นท์หรือทางลูกค้าคนใหม่ อาจจะขอเงินสัก10,000 20,000หรือ 100,000 เพื่อเป็นการขายดาวน์ ส่วนเงินที่ค้างชำระอยู่ประมาณ 500,000 บาทกับทางไฟแนนซ์เนี่ยลูกค้าคนใหม่ หรือทางเต็นท์รถจะเป็นคนผ่อนต่อแทนเรา การที่เราเปลี่ยนสัญญาไฟแนนซ์เนี่ยจะเป็นการหมดความรับผิดชอบของเรากับทางสถาบันการเงินหรือไฟแนนซ์เลยนะครับ คนที่รับผิดชอบต่อคือคนที่ซื้อรถต่อจากเราครับ เป็นยังไงบ้างครับทุกคนในช่วงโควิด ถ้าเราผ่อนรถไม่ไหวนะครับ ผม Jadekavin Insight มีคำแนะนำเบื้องต้นไปแล้วนะครับ คลิปต่อไปผมจะพูดถึงเรื่องอะไร คอยติดตามนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ